สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม เช้านี้ก็เป็นใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยใส่มาเมื่อวานนะครับนี่ครับ ปุ๋ยตามงกุฎครับผม 18-8-8 นะครับ เป็นสูตรนะครับ 18-8-8 นะ พลัง2ซุปเปอร์ตามงกุฎนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งลำนะครับ รอที่จะถอยเข้าไปข้างในบ่รู้ว่าเพิ่นให้ลงใส่ละนะครับ เมื่อเช้าก็เมื่อคืนก็มาจอดนอนอยู่หน้าลานนะครับ ตอนนี้ผมก็แกะผ้าใบนะครับ เปิดผ้าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นด้วย แกะผ้าใบเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดก็32 ตันครับ640 ลูกเหมือนเดิมนะครับ เท่ากันกับปูนนะครับ น้ำหนักสอบละกระสอบละ50 กิโลบ่นะครับ กระสอบละ50 กิโลครับ นี่ครับฝั่งนี้เดี๋ยวเมียนส่งก่อน เดี๋ยวผู้สาวสิมาเห็น <laughs> โอ้ย <laughs> ถ้าได้กินเขาอิ่มแล้ว ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็เจ้าเลี้ยงขาสุดท้ายนะครับ จะบอกคือปูนนะครับ นี่ครับขาสุดท้ายของปุ๋ยจะเลี้ยงแบบนี้นะครับ ผมเลยยันแต่มันพัง นี่ครับ จะเลี้ยงลายยาวนะครับ ขาสุดท้าย จะไม่เป็นลายขวางนะครับ เราต้องเอาสายสเตรัดไว้นะครับ นี่เห็นว่าห้อยหัดรอยรัดนะครับเฮ็ดอย่างนี้ก็ดีนะครับ กันไว้ว่ามันเดียหลังนะครับ แต่ว่ามันนี่ออกข้างนะ ผมว่าเลี้ยงแบบนี้ก็ดีนะครับ แบบนี้ก็ดี <coughs> หรือว่ามันอาจจะเหลืออยู่สองขาเพิ่นก็เลยเลี้ยงยาวอยู่จังซี่เลยก็บ่รู้นำเพิ่นนะครับครับตอนนี้คนงานก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับบังฝุ่นผมแม้นะครับ ว่าจะได้ไปทำล้อนะครับ จะได้ไปทำไหมวันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าจะได้ไปทำล้อไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวรอคำสั่งเถ้าแก่ก่อนครับ ก็แจ้งไปแล้วนะครับ ว่าล้อมันดังนะครับล้อหน้าดังนะครับ เวลาเบรกยางอ้อมรถก่อนพี่น้องตรวจสอบกันโอ้ยางเส้นนี้ดำดีเดียวตั้งแต่เอานี่มามัดใส่นะบัดอันนี้คือบ่ดำวะยางใหม่วะ ใส่ปุ๋ยตรามงกุฎนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวอย่าถอยเข้าไปข้างในครับเดี๋ยวรอ เฮียเขามาชี้เป้านะครับชี้เป้าชี้ตำแหน่งไม่ใช่ชี้เป้า ว่าให้ลงตรงจุดไหนนะครับ จะลงทางนี้หรือทางนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรือจะเป็น ข้างในนู่นนะครับ นี่ครับล้อนี่แหละครับที่มันดัง ดังแบบใดวะที่ดังย้ำเบรกอะพี่น้องนะครับ ตอนเบรกมันจะดังอีกแอกอีกแอกอะไร สร้างว่าผ้าเบรกกันเบิดว่ายว่าท่าน พอจอดก็จอดเด้อว่าท่าน มันสิล็อกดีป่ะนะ ผมก็ บอกว่าถือกับผม ก็อยากเห็นอยู่นะครับ ข้างหลังก็ดังนะครับดังแบบผ้าเบรกเบิดนะครับ แล้วก็ เพาเบอร์กี้ ก็ดังนะครับต้องไปปรับเพาเบอร์กี้อีกนะครับ ตอนนี้ช่วงล่างก็คือจะทำล้อจระบีล้อนะครับล้างลูกปืนล้อ แล้วก็เช็คผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกตัวไหนหมด ก็คือเปลี่ยนนะครับแล้วก็เพาเบอร์กี้ แล้วก็ หม้อน้ำนะครับต้องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนหม้อน้ำแล้วก็ตั้งวาล์วใหม่ นะครับเปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนน้ำแล้วก็น้ำยาฟรีปั๊มครับ จะคือถ้าจอดนี่เป็นอาทิตย์แน่นอนนะครับจอดนาน ต้องเอาเข้าบริษัทครับ นะเพราะว่าหม้อน้ำอยู่พุ่น หม้อน้ำอยู่บริษัทนะครับ รู้สึกว่าหม้อน้ำมันจะตัน ขนาดขึ้นเขายังเมื่อคืนมันก็ความร้อนมันขึ้นมา เมื่อคืนนี่ก็ขึ้นจนผมตกใจอ่ะเมื่อคืนน่ะหนาวๆอ่ะ มันต้องได้เปลี่ยนหม้อน้ำแล้วนะครับกับน้ำยาฟรีปั๊มแล้วก็ เพื่ออาจจะได้เช็ค อหย่างอ่ะ วาล์วน้ำบ่คือปั๊มน้ำบ่ วาล์วน้ำเปลี่ยนแล้วนะครับ เหลือปั๊มน้ำตัวข้างล่าง นะครับ ปั๊มน้ำก็บ่เป็นอย่างนะมันก็บ่แตกบ่อย่างนะ ถามว่าน้ำขาดไหมน้ำก็ไม่ขาดนะครับ หรือน้ำยาหล่อเย็นเบิดบ่ น้ำยาหล่อเย็นก็เป็น ของศูนย์อย่างดีพุ่นเนี่ย จะดูฝั่งนี้ก่อนมันแตกวะ เช้านี่ก็ลืมมันเบิ่งน้ำตัว นี่ครับ เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะครับเดี๋ยวเอาหม้อนี้ไปล้างถ้าไม่เปลี่ยนถ้าเฮ็ดอยู่บรบือกะ เฮ็ดอยู่บ้านผมก็ได้ครับแต่ว่าเพิ่นสิให้เฮ็ดบ่หรือจั่งใดผมก็บ่ทันได้รู้นะครับ เดี๋ยวต้องรอถามเพิ่นอีกเที่ยนึง นะครับเอาเป็นช่วงที่ไม่มีงานแล้วกันช่วงนี้ที่มันมีงานอยู่ก็ถ้าวันนี้มีงานนะครับผมก็จะไปใส่งานก่อน ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวทำเลยนะครับ อยู่บรบือเขาเจ้าสิมีอันร้านที่ว่าล้างหม้อน้ำนะพี่น้องล้าง แบบเปิดฝาล้างเลยนะครับเป็นเครื่องอัดออกนะครับ ไอเหมือนที่รถหกล้อผมนะครับรถหกล้อหม้อน้ำตันด้วยกันครับ รถดำเอาไปล้างเขาเจ้าอัดออกอัดออกเลยนะครับเป็นเครื่องอัดออก ดีครับ แล้วก็ล้างมากับบ่มีปัญหาหยังเลยเท่าดูมือนี้นะครับ สำหรับหม้อน้ำ รถหกล้อนะครับตัวนี้ก็คือกันนะครับส่วนมาก เขาเจ้าล้างเขาเจ้าสิเอาน้ำใส่แล้วก็สั่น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 ออกก็สิ แต่ตัวนี้ไม่ได้สั่นนะครับคือมันเป็นเครื่องอัดออกนี่แหละ เขาไว้เขาเห็นน้ำดอก นู่นอยู่ในเฮียนนู่นแต่ผมกับเขาไปเบิ้งนึกเอาแหละ มันเป็นเครื่องอัดออก อัด เป็นก้อนบุ้มบุ้มออกเลยจ้ะ ถ้าเขาสั่นออกมันก็บ่ได้ดีดอกนอกจากเปลี่ยนใหม่เลย เปลี่ยนหม้อใหม่เลยนะครับเปลี่ยนรังผึ้งเอาฝาเปลี่ยนฝาเปลี่ยนใหม่เบิดเลยแหละทั้งฝาทั้งรังผึ้งนั่นแหละหม้อน้ำใหม่เลยล่ะไป นะครับ อีกตัวหนึ่งก็ ตัวแป๊บน้อยๆนี่นะครับ เนี่ยตัวแป๊บน้อยๆสองตัวเนี่ย เห็นไหม ของตาจ่อยเป็นตัวนี้นะครับสองตัวนี้แหละตันตัวเดียวนะครับ ตันหูเดียวแล้วก็ เฮ็ดให้น้ำมันบ่วนนะครับความร้อนขึ้นนะครับของตาจ่อยดีนะดับเครื่องทันมาซั่น <laughs> บ่แม่นหยังหรอกคือความร้อนขึ้นดูๆนี่ฝาสูบโก่งนี่พี่น้อง เขาเจ้าว่า บัดนี้ขับหน่อยๆ ก็ขึ้นขับหน่อยๆก็ขึ้น แล่นหน่อยๆก็ขึ้นความร้อน ก็เดี๋ยวเอาไปเช็คก่อน ว่ามันเป็นแบบใด ต้องไปจอดบริษัทพุ่นล่ะวะเพราะว่าได้เฮ็ดล้อนำเฮ็ดล้อเฮ็ดจระบีล้อลูกปืนอันใดบ่ดีให้เพิ่นเปลี่ยนออกนะครับผ้าเบรกอันใดเบิดให้เพิ่นเปลี่ยนออก เงินก็ไปเอานำเฒ่าแก่อยู่บริษัทพุ่นล่ะ เนาะ ดีกว่า เฮามาเฮ็ดอยู่บ้านคันเฮาเฮ็ดอยู่บ้านค่าใช้จ่ายมันหลายเพิ่นก็สิว่าเฮาเฮ็ดอิหยังหลายแท้เพิ่นสิว่าอีก เนาะแม่นบ่ เดี๋ยวไปทำอยู่บริษัทนะครับ ตัวไหนมันมีปัญหาก็ให้ช่างเขาคุยกับเฒ่าแก่เอาเองเลย นะครับคือเราอยากเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะครับ เพราะว่าอันใดมันบ่ดีเฮาก็อยากเปลี่ยนเนาะเพราะว่ารถล่องนี่มันเป็นรถที่แล่นไกลนะครับ แล่นไกลกันเนาะนี่มาถึงแล่นรถถึงซ่อมนี่มันล้านะครับมาซ่อมนำกลางทางกลางหยัง มันจะเหนื่อยนะครับ ขนาดขับรถก็ล้าพอแฮงแล้ว นะครับ อย่าให้มาต้องกินข้าวลิงข้างทางเลยครับ แต่ถ้ามันจำเป็นอีหลีก็ต้องได้จอดนะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องเช็คให้พร้อมก่อนนะครับ ไปไสเนาะ คนงานเสียอีกแล้ว เฮ้ย อ๋อ พุ่นอยู่ข้างใน พร้อมไป นี่ครับ สามท่าน สามคนนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาคำพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมไปก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ